อ่าฟังก์ชันตัวนี้นะฮะฟังก์ชัน select นะครับฟังก์ชัน select จะเป็นฟังก์ชันตัวนี้ลูกศรนะฮะฟังก์ชัน select สามารถทำอะไรได้ ฟังก์ชัน select สามารถที่จะเลือก เอ่อตัวเส้นนะครับผมหรือตัว layer ต่างๆของ เราที่เขียนบนซอฟต์แวร์นะครับ โดยในการเลือกฟังก์ชัน select นั้นเราแค่ขีดค่าไปนะครับผม พอขีดค่าเสร็จแล้วปุ๊บให้สังเกตนะฮะจะมี เมนูตรงนี้นะฮะเป็นลูกศรลงมา จะมีเมนูให้เลือกใช้งานนะฮะจะมี depth รูปภาพครับเพื่อโคลนรูปภาพออกมานะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของ order นะฮะ move up move down นะครับผมซ่อน รูปภาพแล้วก็โชว์รูปภาพนะฮะ ถัดมาฮะ flip จะเป็นการ flip รูปภาพนะครับผมให้เป็นซ้ายขวาบนล่างนะครับ และถัดมาฮะ mirror นะครับ จะเป็นการ mirror รูปภาพออกมาให้ทางซ้ายหรือขวาก็ได้อยู่ที่เราจะใช้งานนะฮะในฟังก์ชันของตัวนี้นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะฮะจะเป็นฟังก์ชันการหมุนนะครับผมสามารถหมุนตัวอักษรหรือต่างๆก็ได้นะฮะให้สังเกตที่ตัวนี้ฮะข้างบนหรือนะครับผม อ่าครับ